อ่ะโอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักเล่นเกมชาว เพลงกระบี่เมฆาW ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ เข้านะครับเข้าข้างในแบบรวดเร็วนะครับ ของกิจกรรมพจนภัยพงไพรนะครับ อ่ะเนี่ยสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมเข้ามาปุ๊บผมก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ ผมสามารถไป area ต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนเทคนิคนะครับเทคนิคง่ายๆเลยก็คือเนี่ยมันจะมี monster ตรงนี้ใช่ไหมครับ monster ข้างในเนี่ย คือเทคนิคที่ผมใช้เลยก็คือไอ้ monster พวกเนี้ยมันสามารถ ตีเผื่อได้นะครับ คือ ปกติแล้วอ่ะทุกคนน่ะ โดยทั่วไปนะครับจะแบบ จะตีเสร็จให้ถึงขั้นนะครับพอถึงขั้นปุ๊บแล้วก็ เข้าไปเลยนะครับคือเราสามารถแบบอยู่ตีเก็บไว้ได้นะครับคือไอ้หินนั้นน่ะหินผ่านทางอ่ะมันแบบ ยังอยู่กับเรานะครับมันไม่สามารถแบบหายไปได้เนาะ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แบบ จะทำให้เราแบบเข้ามา map ได้เร็วขึ้นนะครับ พอเราเข้ามา map ได้เร็วขึ้นนะครับเราก็มีเวลามา จะสำรวจ map ก็ได้นะครับจะมา เก็บกล่องก็ได้นะครับเก็บกล่องกล่องก็จะมีพวกเนี่ยหลักๆนะครับก็จะมีกำไลนะครับกำไลกับแขนกิเลนนะครับ เป็นกล่องที่แบบเอาไว้ฟาร์มกำไลกับแขนกิเลนได้ดีมากๆเลยนะเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ฟาร์มได้ดีมากๆกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับ อ่ะหรือใครที่แบบ โหดๆหน่อยนะครับ <laughs> พลังเยอะๆหน่อยนะครับจะไปเฝ้าบอสก็ได้เนาะ ลองถ้าเซิร์ฟไหนคุยกันได้ก็ขอเขาบอสสักตัวก็ได้นะครับลองคุยกันนะครับ ลองคุยกันขอบอสสักตัวก็ได้นะครับเนาะอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามมาแล้วคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวไปละบ๊ายบาย